Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็มากับคลิปปลุกนะครับที่ดองดองดองกันไว้นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นตัวสุดท้ายล่าสุดแล้วล่ะนะที่ผมจะปลุกมันได้นะครับ ที่เหลือปลุกหมดแล้วนั่นเองนะครับ ก็คืออุยเอี๋ยนครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมไปยกเลิกภารกิจ CC ก่อนครับ ก็คือ พอดีมันเป็นคูณ2ไงนะครับ มันเป็นคูณ 2 วันแรกแล้วผมรวบรวมของ CC ครบพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอล้มเลิกปิดด่านไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บของอุยเอี๋ยนก่อนละกันนะครับ ก็ไปว้าวไม่ใช่นี่ครับ ไปหาอุยเอี๋ยนเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ความจริงถ้าปลุก CC ก็คือพรุ่งนี้มันเป็นวันอาทิตย์ ผมก็จะเริ่มทำภารกิจได้นะครับ แต่ว่ามันก็เท่ากับว่าผมจะต้องเสียของคูณ 2 ไปถึง 2 วัน ซึ่งผมยอมไม่ได้หรอกครับ ผมก็เลยขอปลุกอุยเอี๋ยนก่อนก็แล้วกันเนาะโอเคครับผมอุยเอี๋ยนครับนี่ครับผมไปดูดิของใช้อะไรบ้างครับ อะไรเนี่ยตาสร้างใหม่ครับอ๋อโอเคเป็นหุ่นยนต์เนาะ ก็ strength บวก25 max HP อีก1,200 P Attack 70 M Resist เอาดูครับ ปึ๊บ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  ใช้อะไรมั่งโอ้ยนี่อีกแล้วเหรอ ถุงมือวองโกเล่อีกแล้วนะครับ แล้วก็เฟืองก็เฟือง ล้อฟันเฟืองครับ เอาไปดูใช้ด่านไหนครับ ชั้นยอดบทที่ 13 ครับ เพื่อนร่วมห้องน่าสงสัยอีกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าไปกวาดเลยครับผมได้ไปแล้วนะครับ น้องเรือเนี่ยนะครับ ใช้หมด <laughs> อัพจนสุดแล้วด้วยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลบกันไปครับผม ก็ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ล้างจนฮะ ทำไมเป็นร้อยล่ะ อ๋อ มัน ซื้อพลังงานโทษทีโอ้มา3อันเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง8แล้วครับ12เขาได้ทีละ2ได้ทีละ4อ่ะ ไป ใช้เข้าไปพลังอ่ะ16โอเคนี้ลัคกี้หน่อยครับ ปกติก็จะได้ถึง20กันนะครับ ได้20จริงๆด้วย ปึ๊บ เฮ้ยได้เกิน20เว้ยรอบนี้เว้ย รู้สึกว่าจะดวงดีนะครับวันนี้ <laughs> เปิดได้โนบุนากะด้วยนะครับวันนี้ เฮงครับเฮงเฮงมาหาเฮงครับ 200แล้วไม่เอาแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนรวบรวมอุปกรณ์ครบครับผม โอเคครับผมตอนนี้ผมก็รวบรวมอีลูกกระตากลเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่องมันให้ดูแล้วด้วยนะครับ ก็ไปดูแล้วกันครับว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้ เพิ่ม Strength นะครับไป 25 บวกอีก 20 นะครับ ก็เป็น 45 นั่นเอง Max HP 1,200 บวกอีก 850 ก็เป็น 2,050 นะครับ แล้วก็ P Attack ตอนนี้ก็เป็น ไป 100 บวกไปอีก 130 นะครับ M Resist บวกไปอีก 40 นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าโอเค ภารกิจที่ 2 ของมันเนี่ยก็ เดี๋ยวไปทำภารกิจที่ 2 เลยแล้วกันนะครับโหยังไม่ได้รับเลยเต็มเลย รับก่อนรับก่อน โอเคนะครับ ภารกิจที่ 2 นะครับก็คือ เป็น P Attack นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมกดรับก่อนอะไรเนี่ย ตาสร้างใหม่สร้างไม่สำเร็จครับ ขาดของที่จำเป็นกรุณาค้นหาต่อไปโอเคครับผม รับภารกิจครับปุ๊บเห็นไหมครับ ไปทดสอบ P Attack ระดับยาก 5 ขึ้นไป 4 ครั้งนะครับ ผมคงไม่ตีด่านสูงๆหรอกนะครับ ก็อาจจะตีด่านกากๆไว้ก่อนนะ ก็คืองี้ครับ มีคนก็ถามมาใต้คลิปนะครับว่าทำไงปลุก 2 ตัวนะครับ คืองี้เราต้องรู้ก่อนครับ เราต้องรู้ก่อนครับว่าภารกิจของ 2 ตัวเนี่ยอย่างตอนนี้นะครับ ถ้าสมมติผมกดล้มเลิกตัวนี้ก็ได้ปุ๊บนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมจะไปเปิดด่านตัวไหนก็ได้ ทีนี้ เราต้องรู้ก่อนครับว่าภารกิจที่ 2 ของพวกเธอเป็นอะไรนะครับ อย่างถ้าสมมติว่ามันเป็น P Attack เหมือนกันสมมตินะครับ มันเป็น P Attack เหมือนกันแบบนี้นะครับ คือมันมีเงื่อนไขครับว่า ถ้าจะปลุก 2 ตัวนะมันต้องเป็น P Attack เหมือนกัน หมายถึงด่านที่2นะครับ ระดับยาก 5 ขึ้นไปเนี่ยเข้ารวมระดับ P Attack เห็นไหมครับ เนี่ยเปิดด่าน เนี่ย P Attack ระดับยาก 5 ขึ้นไปเห็นไหมครับอุยเอียน CC ก็เหมือนกันครับ ถ้าสมมติผมเปิดด่าน อ่ะนี่ CC ก็อ้าวเดี๋ยวล้มเลิกก่อน CC เนี่ยก็เป็น P Attack ระดับยาก 5 ขึ้นไปเห็นไหมครับ ผมก็จะเก็บไว้ก่อนเผื่อมันมีของคูณ 2 มา ผมก็เก็บอุปกรณ์มันได้ก่อนพอรวมอุปกรณ์เสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราก็มาเลือกวันครับ เลือกวันที่มี P Attack ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปปลุกอุยเอียนกันกันเนี่ย ทีนี้วันนี้ครับมันจะมีภารกิจนะครับ ภารกิจตัวนี้มันจะเป็น P Attack กับ M Attack เนี่ย เขาเรียกภารกิจอะไรวะ เดี๋ยวผมพาไปดูผมลืมชื่อ แม่ไปไปมามา ดูที่นี่ครับ ภารกิจ เป็นภารกิจวิหารทดสอบไม่มีหยุดนะครับ เราก็จะเลือกวันนี้ครับผมก็จะรวมอุปกรณ์ทั้งสองคนให้ครบก่อนนะครับ เพื่อจะมาทำวิหารทดสอบไม่มีหยุดนะครับ แล้วก็ปกติแล้วไอ้วิหารทดสอบไม่มีหยุดเนี่ยมันมักจะมาวันพุธแต่รอบนี้มันมาวันจันทร์นะครับ ถ้าสมมติว่ามันมาวันพุธเนี่ยวันจันทร์เราจะได้ทำ P Attack หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็กดมันก็จะได้4จาก 4 ครั้งเนี่ยมันจะสามารถทำภารกิจนั้นได้ 3 ครั้งนะ ผมก็มาพูดตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็เสียเวลาหน่อยทำได้ 3 ครั้งปุ๊บ พอวันพุธมันมีไอ้ภารกิจนี้ขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะเอาไอ้ตัวที่ทำ3ครั้งมาทำ1ครั้ง นะครับ มันก็จะเท่ากับปลุกได้ ปลุกเสร็จแล้วมันก็จะเหลืออีก3ครั้ง แล้วก็สามารถซื้อ 20 เพชรได้อีก1ครั้งใช่ไหม มันก็ปลุกตัวต่อไปได้นั่นเองนะครับ เอาละ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมไปก่อน เฮ้ย ระดับยาก9ผมไม่ไหวครับผม อุ้ยเขียนแม่งโคตรกากเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวผมเลือกระดับ8ดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็อุยเอี๋ยนมันก็แค่เป็นส้มอ่ะใครจะไปเสี่ยงครับ ผมขี้เกียจเล่นหลายรอบนะครับก็ เอาชัวร์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวใส่ใครดี เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอเคสัตว์เลี้ยงแน่นอนครับต้องไปกันเวทครับเพราะว่ามันตีเวทมานะ เอาละไป ปลุกมันเร็วๆ ก็วันพุธก็จะปลุกครบทุกตัวครับก็ไม่รู้ว่าวันพฤหัสจะมีตัวไหนเข้ามาใหม่อีกนะครับสำหรับ ตัวปลุกนะครับ ก็แพทนี้มีตัวปลุกที่น่าปลุกมาหลายตัวเลยครับ ก็รอดูแล้วกันครับผมว่าตัวไหนมันโอเคนะ แต่ผมโหกว่าจะไล่ปลุกมาจนทันเนี่ยดีนะครับที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีปลุกนะครับ อาทิตย์ที่แล้วมีตัวปลุกด้วยผมก็เรียบร้อยเลยครับ ก็ปลุกไม่ทันเหมือนเดิมครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่มาอาทิตย์ละ2ตัวครับตัวปลุกครับ โอ้โหแล้วมันปลุกไม่ทันมันปลุกได้อาทิตย์ละตัวละตัวอย่างเงี้ยมันมาอาทิตย์หนึ่ง2ตัวอีกอาทิตย์หนึ่งตัวหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ ปลุกไม่ทันครับบอกเลย ตอนนี้มาไล่ทันแล้วครับ ก็ดีไปครับไล่ทันก็ดีครับ ผมจะได้ไม่ต้องเลือกไงบางทีแบบโอ้ยมาแล้วต้องเลือกว่าจะปลุกตัวไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ย เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวครับสตันมันออกมาลูก ตายหาแล้ว เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน เวรละไม่ได้ใส่เตียวหุยไม่ได้ใส่ ตัวสตันมาด้วยเอาออกมาออกมาลูกออกมา เดี๋ยวครับ โอเค เวฟสุดท้ายครับผม ระดับ8กับระดับ9นี่ยากต่างกันมากเลยครับ เพราะฉะนั้นบางทีเห็นโอ้โหพี่แองทำไมไม่เล่นระดับ9ไปเลยฮะมันดูมันไม่น่าจะยากมากกว่านี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย บอกเลยครับคิดผิดนะครับ ระดับ9กับระดับ8ต่างกันเยอะครับ ของจงมา ปึ้งปึ้งปึ้งยิงยิงยิง ยิงไปก่อนเดี๋ยวลอยนะมันออกมาทีเดียว เอ๊ะถ้าผมใช้อันติเตียวครับนี่มันจะออกมาไหมวะ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอมันออกมาก่อนเลื่อนเต็มก็ออกมาแล้วช่วยหน่อยมึงตายซะเถอะมึง ปังปังปังโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมกวาดล้างเลยครับ สบายแล้วครับ ก็กวาดล้างระดับ9ได้แล้วครับ4ครั้งครับก็ปลุกต่อเลยนะครับ เพิ่มพาดับเรียบร้อยเนี่ย มันหมดแล้วเห็นไหมครับ ผมกดซื้อไว้1อันแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปลุกต่อได้อีก1ตัวเลยครับเดี๋ยวเราไปดูภารกิจต่อไปเลยครับว่าทำภารกิจอะไรครับผม สำหรับอุยเอี๋ยนนะครับ ปึ๊บตาสร้างใหม่ครับ สร้างใหม่ต้องการปรับแต่งไปรบเพื่อรับของนี้สำเร็จไปแล้วนะครับไปครับผม อันตาสร้างใหม่บอกว่าปรับ สำเร็จระบบได้รับคำสั่งสุดท้ายสำเร็จทันทีเขาบอกว่าให้ผ่านบทที่13กดเปลี่ยนแปลงไร้คนตายในทัพอ้ออีกอย่างหนึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับก็ได้จากน้องโดกับลุงนะครับ ว่าไอตัวนี้ครับภารกิจต่อๆไปเนี่ยมันสามารถดูได้จากการกดตัวเลขครับเนี่ยครับกดตัวเลขข้างบนเนี่ยนะครับก็คือผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะโอ้โหเล่นมาตั้งนานจนปลุกจนครบทุกตัวแล้วแม่งเพิ่งรู้ <laughs> โอเคครับผมไปเลยครับ ชั้นยอดครับผมจัดไปครับบทที่13ครับ เข้าไปดูซิว่า ทำอะไรบ้าง ก็ภารกิจปลุกสำเร็จ จำเป็นต้องมีนักรบไม่มีนักรบสาวตายในการว้ายและไอ้อุยเอี๋ยนนี่แม่งจะตาย <laughs> ฮ่ากูจะรอดไหมล่ะมึง โอเค ในดูหนังหน้าโอ้แต่บทที่13คงไม่ตายหรอก ตายก็ ผมก็กากแล้วแหละ เราเอาโหดๆเหมือนเดิมครับ เข้าไปก็ยิงยิงสับๆเลยครับ ป่าตายให้มันรู้ไปเว้ยเฮ้ยเชี่ยลืมใส่สัตว์ เวน <laughs> ไม่ต้องใส่ก็ได้ปะ ไม่ตายหรอก เห็นไหม <laughs> มันไม่ตายอยู่แล้วแหละ นี่เป็นไงล่ะโตขนมกรุบขนมกรุบ ปัง ปัง <laughs> โอ้โหไม่ง่ายไปปะวะ <laughs> สองทีด้องนะ โอ้นี่แหละไม่ใส่สัตว์เนี่ย นี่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 แน่นี่แน่นี่แน่ยิงหน่อยดิ โชว์กับกายภาพ เฮ้ยมันก็ทนมือทนเท้าดีเหมือนกันนะครับ บทที่13นะครับ สำหรับต่างโต๊ะนะครับ ตายก็แปลกครับมา ด่านเวฟสุดท้ายโหมันปลุกง่ายจังวะ ตัวปลุกยากก็มีนะ มากลางโล่ซะเลย นี่แน่ สับใครจ๊ะสับไปเลยฉันไม่ตายหรอก โอ้แต่กลัวฝั่งนู้นมันก็จะไม่ตายเหมือนกันนะครับ ดูตัวฮิวมาเนี่ย <laughs> มันยกตัวฮิวมาทั้งทับเลย ฮิวหมดเลยโอ้โหบ้าจริงๆอ้าวตายไปซะก่อนหนึ่งตัว30ไปยิงแม่งเลยไส้แตกโอ้โห ไม่ตายให้มันรู้ไป เปี้ยง อันติแม่งกระจอกมากเลย <laughs> เดี๋ยวดู skill ที่5ว่าเป็นอะไรนะครับ รำคาญละยิงตายไปเลย เรียบร้อยปลุกสำเร็จครับ ก็ปลุกง่ายดีเหมือนกันนะครับอุยเอี๋ยน ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าของปลุกอะพวกเศษอะหาง่ายขึ้นนะครับ ไม่หายากเหมือนเมื่อก่อนครับ เอาละครับตอนนี้เรียบร้อยครับภารกิจปลุกครับสำเร็จครับ มงกุฎเปลี่ยนแปลงครับ ปึ๊บ ปลุกเรียบร้อยนี่นะครับบางคนปลุกโอ้แม่งเซ็กซี่มากครับ ใส่ลูกตานะครับ <laughs> ก็ยังคงเอกลักษณ์ของเธอนะครับ ยกทรงขาดนะเสื้อขาดตลอดนะครับอุยเอี๋ยนนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่5กันดีกว่าครับเนี่ย skill ใหม่ครับแก้แค้นครับเมื่ออุยเอี๋ยนฟื้นฟูครับจะทำให้ศัตรูบริเวณรอบๆลด speed ลงครับหลังจากที่ฟื้นฟูไปช่วงหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันครับผมว่าเป็นไงเดี๋ยวผมเปิดด่านนี้ก่อนแล้วกัน ตึ๊บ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 แวะครับ จุ๋ย ก็ตอนเช้าก็แวะทุกทีเอาไปดูนักรบสาวครับแถวหน้าครับ โอ้ตายแล้วเดี๋ยวผมลืม ไปดูนี่ก่อนศูนย์วิจัยก่อน ว่ามันมีให้บวกอะไรบ้างครับ ยังไม่ได้ดู skill ครับ อุยเอี๋ยนอยู่ไหนโอ้โหปลุกไปเยอะมากนะครับปลุกจนครบทุกตัวนะครับ ไม่รู้กี่ตัวนะไม่เคยนับเหมือนกันนะ แต่ครบแล้วแหละนะครับไม่มีตัวไหนปลุกได้นะ strength ถึง40จะกระตุ้น P Attack บวกไปอีก30โอ้โหมันบวกน้อย <laughs> แล้วใครจะไปอยากกระตุ้นละมึง INT ถึง200บวก M resist ไป40แม่งโคตรกากเลยครับมีแต่ AGI ถึง100นั่นแหละครับที่บวก Max HP ไป1,000ที่มันพอจะรับได้อยู่นะ เอาล้างไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะ ไม่อยากจะล้างอะไรมากมายนักหรอกนะครับเพราะว่า เปลืองตังค์ฮะ คือ ไอพวกสายธรรมดาเนี่ยนะ เวลาล้างนะแม่งขึ้นยากครับ ไม่รู้เป็นไรนะเป็นทุกตัวเลยนะเวลาล้างธรรมดาเนี่ยขึ้นยากครับแต่ถ้าเป็นพวกสายพวก VIP 9เนี่ยนะ ล้างธรรมดาแม่งขึ้นง่ายกว่าหรือผมคิดไปเองวะ ว่าจะคิดไปเองก็ได้นะครับอย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับผม เห็นไหมแม่งแค่นี้แม่งก็เริ่มจะไม่ขึ้นแล้วอะ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ยังไม่ดีเลยนะครับ เอามาเนี้ยแค่เนี้ยพอละ <laughs> นะเอาล่ะเดี๋ยวไป ดูกันเลยครับว่าอุยเอี๋ยนเนี่ยเป็นยังไงครับแถวหน้าครับ เมื่อไหร่จะมีระบบจัดตัวละครวะแบบให้เราเลือกจัดตัวละครเองได้อะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะ work ครับ มาดูครับ skill ที่5ครับผม ที่ไหนดูนี่นี่ มันน่าเกลียดว่ะ ทำไมเสียงมันเบาอ่ะ เฮ้ย โอ้นี่ผมเปิดเสียงแล้วกดฟังให้ดู
それ以上触ると、みんながいじめる。
<laughs> มีท่าตายแล้วฟื้น
死んで。
โอเค ต้องเบาเสียงเหมือนเดิมดีกว่าครับเพราะว่า มัน อยู่ดีๆเสียงก็ค่อยไปเลยนะครับ เอาล่ะมาดูนี่ครับแก้แค้นครับ เมื่ออุยเอี๋ยนฟื้นฟูนะครับจะทำให้ศัตรูบริเวณรอบๆลด speed ลงนะครับหลังจากฟื้นฟูไปช่วงหนึ่งจะไม่โดนเลือกเป็นเป้าหมายขณะเดียวกันก็รับพลังโจมตีเพิ่มเติมครับผมเขาบอกว่าลด speed นะครับ ไป 30.5% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไปอีก 2,440 จุดอ๋อหมายถึงพอมันตายแล้วมันเกิดไอ้คำว่าฟื้นฟูของมันเนี่ยนะครับก็คือตายแล้วเกิดนั่นเองนะครับคือหวนคืนชีพเนี่ยครับ เนี่ยคือถ้าหวนคืนชีพเนี่ยครับ แล้วทีนี้มันจะไปลด attack speed ของชาวบ้านลงไอ้ไปลด speed เลยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 2,440 เดี๋ยวผมลองอัพดูครับ ก็อัพถึงอ้าวสุดเลยกูเวรกรรมโดนไป 200,000 <laughs> เพลินไปหน่อยโถ่เอ้ยโอ้ยลด speed เกือบ 50% นะ แสดงว่าถ้าอัพสุดนะลด speed 50% ได้เลยนะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีไป 3,760 จุดถือว่าก็เพิ่มไปเยอะนะครับทำให้มันตีแรงขึ้นนะครับแต่มันก็คงจะอยู่ไม่นานนะเพราะว่าเพิ่มมาเลือดหวนคืนชีพมันก็แค่ เท่าไหร่ 13,600 ยกเว้นว่าจะเจอฮิวเจออะไรแล้วก็ทำให้มันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไหนๆก็ไหนๆครับพาไปลงดันให้ดูก็ได้ครับว่าเวลาตายแล้วมันหวนคืนชีพมันจะเก่งขึ้นไหมนะครับ ก็ไม่ต้องเอาอะไรแรงๆมากหรอกนะครับ 98ในนี้ก็แรงปะ เอาสักบทที่14แล้วกัน อ่ะแค่นี้มันก็คงจะตายแล้วแหละนะครับ อ่ะ92ครับให้มันโดนลุมอัดซะหน่อยนะครับ จุ๋ย อุยเอียน อุยเอี๋ยนเป็นตัวที่ผมไม่คิดจะอัพเลยนะเว้ยมันมีช่วงหนึ่งนะฮะช่วงที่เล่นใหม่ๆนะเคยคิดจะอัพมันอยู่นะครับ เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวแม่งตายแล้วเกิดใหม่ได้แม่งต้องเจ๋งแน่เลยอะไรแบบเนี้ย <laughs> ตอนที่พวกตอนผมรู้สึกจะเลเวล50กว่ามั้งตอนนั้นอะ เข้าไปแบบ พาบูเลยแล้วกันครับนี่ไม่ต้องฮิวอะไรทั้งสิ้นครับเข้าไปตาย <laughs> ดู skill ที่5จะอ้วกครับ ไม่รอดหรอกมึง เฮ้ยมันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวตอนมันฟื้นมันจะไม่ตกเป็นเป้าครับ มันคล้ายๆเป็นเนี่ยตอนนี้ไม่เป็นเป้าไม่มีใครตีมันได้เห็นไหมครับ โอ้โหเฮียตีหมื่นกว่า เป็นเล่น เฮ้ยมัน โอ้โหแต่อันติกันกะโหลกเหมือนเดิมครับ อ่ะตายรอบสองแล้วมึง ไหนดูดิมันฟันหมื่นกว่าอยู่หรือเปล่าครับ อ้าวโหมึง กระจอกแท้ พอโดนเขาตีก็เรียบร้อยเลยเหรอ โอ้แต่ตีหมื่นกว่านะเดี๋ยวผมดูอีกทีดีกว่า ผมขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตอนแรกอ่ะก่อนที่มันใจนั่นอ่ะมันตีเท่าไหร่ เอามันตีเท่าไหร่วะเนี่ย เอาไม่รู้เลยทีนี้ อะไรรู้มันตีหมีครับ 1,600นะครับ1,600อันตินี่ 4,600ครับ มันตี 1,600นะครับเดี๋ยวดูมันซูมขึ้นมาครับไม่เป็นเป้านะครับ แล้วก็ตีหมีใหม่ดูที่เท่าไหร่ โอ้ย 20,000 ติดขี้ <laughs> อ๋อมันมีท่าโจมตีครับมันมีท่าโจมตี 4,000 กว่าครับ ก็เพิ่มมา 3,000 กว่านั่นแหละนะครับแต่มันมีไอ้ท่าโจมตีกระโดดฟันๆของมันนั่นเดี๋ยวดูอันติ อิชก็ยังกระจอกอยู่เหมือนเดิมครับ ก็มีแค่บางทีที่มันฟันแรงเท่านั้นเองครับ ก็ ปลุกให้ครบไปแค่นั้นแหละครับผมคงไม่ได้ใช้นะครับยกเว้นว่าถ้าจะอัพจริงๆอัพสุดก็คงได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆไปดูสถานะมันนิดนึงแล้วกันมันเป็นแค่ส้มเองนะครับก็คงจะไม่เก่งมากหรอกของก็ไม่ได้ใส่หาอะไรเลยนะ บางคนอาจจะได้ใช้งานบ้างนะครับว่าเป็นกระสอบทรายกันไว้อย่างเงี้ยนะ อ่ะดูครับผม คุณสมบัติครับ เนี่ย PK เขาบอก PK นี่ยอดเยี่ยมเลย <laughs> เหี้ยกราฟตอแหลใช่ไหมเลย <laughs> กำจัดบอสได้เลยนะไม่รู้กำจัดบอสได้จริงไหมนะสายถึกแนวหน้าเป็นโล่ที่ดีเยี่ยมครับ <laughs> สตรอเบอรี่อ๋อโอเคเลือดก็เยอะอยู่นะครับ 30,000 กว่านะครับ แล้วก็เกราะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นส้มด้วยมั้งนะ เพราะว่า strength มันนะตอนนี้ สถานะของตอนนี้คือ 7.25 นะครับอันนี้เป็นแค่4ดาวนะครับผมยังไม่ได้อัพถึง5ดาวแล้วแต่มี lifesteal อยู่นะเห็นไหม lifesteal ก็เยอะอยู่นะครับผมว่าอัพสุดอาจจะเก่งก็ได้นะครับแต่ว่าการใช้งานคงใช้งานยากครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ครับถ้าเกิดมันเก่งขึ้นมาเนี่ยก็ ต้องดูอีกทีแล้วกันครับ เนี่ยมันมี skill ulti ของมันเนี่ยกะโหลกกะลานะครับ ชาร์จพลังแล้วปล่อยออกไปข้างหน้า1ดอกทำให้เป้าหมายมึนนะครับเพิ่มความเสียหายเท่านี้ stun เพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรครับกรงเล็บพลังเนี่ยกระโดดโจมตีเป้าหมายสร้างความเสียหายที่สูงพอสมควรเนี่ย คงเป็นท่าเมื่อกี้แหละครับที่ตี 20,000 นะครับแล้วมันติดขีด้วยนะครับ ออร่าดูดเลือดอันนี้คือเพิ่มผลลัพธ์ดูดเลือดให้กับเพื่อนในทัพทั้งหมดครับผม ทีแรกผมก็อัพเพราะไอออร่าตัวนี้ด้วยเพราะคิดว่า ตัวอื่นจะได้ตีดูดเลือดไงเนี่ยถ้าใส่ไปกับเตียวหุยนะโอ้โหมันเลยมึงนะครับดูดเพิ่มไปอีกนะโอ้โหแล้วก็อันนี้หวนคืนชีพครับโอเคครับผมก็คิดว่าน่าจะจบครับสำหรับการรีวิวอุยเอี๋ยนนะครับก็ ว่าไงแล้วปะโถก็คลิปนี้ขอลาไปปลุก CC ต่อก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.